สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพบกับชินยนต์อะไหล่อีกเช่นเคยนะฮะต่อสำหรับวันนี้จะมารีวิวนะครับผมการจัดส่งเกียร์นะฮะ โตโยต้า เจ เค ห้า เกียร์เดินหน้านะครับผมเป็นห้าเกียร์รุ่นกระปุกนะครับผมนี่ฮะเป็นรุ่นคันเกียร์นะให้กับลูกค้าจากจังหวัดพิจิตรนะครับนี่นะเป็นคันเกียร์แบบง่ายๆนะครับผมไปใส่รถอีแตนนะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะเฮียร้านกรไดนาโมนะครับอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะฮะที่สั่ง เกียร์ไปใส่ให้ลูกค้านะครับผมก็คุยกันไม่กี่คำนะครับเฮียก็โอนเงินมาให้เลยนะครับบอกว่าเชื่อใจกันนะครับก็ขอบคุณมากครับที่เชื่อใจผมนะครับผมจะคัดลูกสวยๆไปให้เลยนะครับไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนไปใส่ก็รับประกันสินค้านะฮะตามมาตรฐานของทางร้านนะครับผมนะฮะก็จะลูกสวยๆกิ๊บๆไปเลยนะฮะเดิมๆเลยนะฮะก็ใครที่อยู่ใกล้ๆก็เอารถไปซ่อมที่ร้านเฮียแกก็ได้นะครับผมร้านเฮียแกบริการดีนะครับมาตรฐานนะฮะคัดแต่ของดีใส่ให้ลูกค้านะครับผมร้านกรไดนาโมนะครับอยู่ที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะฮะฮะก็สนอกสนใจยังไงก็เข้าไปซ่อมที่ร้านแกได้นะครับร้านแกมีเครื่องมือมาตรฐานนะครับผมก็นี่นะฮะเกียร์รุ่นนี้ก็เป็นเกียร์ เจ เค ห้า เกียร์เดินหน้าสภาพสวยนะฮะ เดิมๆกริบๆเลยนะครับแกบอกว่าให้เอามาตรฐานเลยนะฮะให้ใส่ลูกค้าแล้วไม่มีปัญหานะครับผมจัดให้อย่างดีๆชัวร์ๆไปเลยนะครับผมนี่นะไปใส่รถอีแตนนะครับของเก่าเป็นสี่เกียร์นะครับคุณลูกค้าอยากได้เป็นห้าเกียร์ก็เลยจัดเป็นตัวนี้ไปเลยนะฮะ เจ เค ห้า เกียร์ดัดแปลงง่ายนะครับผมใส่แทน อ่า เจ เค สี่ เกียร์ได้เลยนะครับเพียงแค่ท่านตัดเพลากลางออกนิดหน่อยแล้วก็แก้ไขแท่นกับย้อยด้านหลังนะครับผมก็สามารถใส่แทน เจ เค สี่ เกียร์ได้เลยนะครับเป็นเกียร์กระทัดรัดน้ำหนักเบาวิ่งดีนะครับผมบรรทุกหนักก็ใช้ได้อยู่นะครับ ฮะเป็นเกียร์เชียงกงแท้สภาพสวยนะครับเดิมๆเลยนะฮะนี่เราคัดสวยๆให้ลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวจะออกเดินทางกันแล้วนะครับวันนี้นะฮะจัดส่งให้ชัวร์นะครับส่งจริงส่งชัวร์นะครับไม่มีโกงลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทยอยทำรีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านได้ค่อยๆทยอยดูนะฮะค่อยๆตัดสินใจก่อนที่จะสั่งซื้อผมก็ได้นะครับผมว่าร้านเรานี่ส่งจริงส่งชัวร์นะฮะนะก็ท่านได้อยากได้ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สอง หรือว่าจะแชทเข้ามาพูดมาคุยกันในเพจ Facebook ของผมก็ได้ครับ ชื่อเพจ Facebook ของผมก็ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะหรือว่าท่านใดไม่ใช่ Facebook ก็ add ไลน์มาคุยกันก็ได้ครับ add ไลน์กันที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สอง นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ add จากเบอร์โทรศัพท์ผมได้เลยนะครับก็ add มาคุยกันก็ได้ครับจะโทรมาคุยหรือว่าจะแชทมานะฮะผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผมนะขอคุยกันก่อนได้ครับค่อยตัดสินใจซื้อก็ได้นะครับผมนะฮะก็ขอขอขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมคลิปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ